ซี่สู่ผู้สุขคนครับผมที่มาตามแนวทางของช่างคมกันต่องวดนะพี่น้องหลังแตก0330นะพี่น้องเป็นงวดที่2ติดกันแล้วพี่น้อง เป็นงวด0440กับเขาเนาะพี่น้อง มาเบิ่งหลักฐานของเก่าหรือสิไปเบิ่งยกกระดานก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่เลขของช่างคมเพิ่นก็ย้ำอยู่ตลอดว่าบนล่างไปกลับเนาะพี่น้องนี่บนล่างไปกลับ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อตอนแอดมาโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ทั้งสองคลิปต่องวดแล้วก็โค้งสุดท้าย แอดสิถามพอสร้างว่าเลขสูตรนี่เลขติดเลขวิ่นมานำกันได้บ่พอสร้างว่ามานำกันได้เห็นบ่พี่น้องคันมักเข้าแล้วก็เข้าทั้งหมดทั้งล่างได้อพี่น้องนะ เข้าทั้งหมดทั้งล่างไปได้นี่ ส่วนสูตรเลข3ตัวเนี่ยก็ผิดหลักร้อยผิดเนาะพี่น้องหลักร้อยผิด ถือว่าเข้าเต็มๆไปเบิ่งของแท้อยู่ล่างกระดาษ เป็นยังไงสร้างหมานบ่
โอ้ยผมไม่ได้ตัดสองตัวครับ
เอาบ่ตัดสองตัวได้เพิ่นก็ตัดให้อยู่
ผมซื้ออัน903อย่างเดียว
สองตัวบ่ซ้อย
บ่
โอ้
ผมมีแต่พกคมมาเลยเขาหมดสุดๆเลยงวดนี้
โอ้ของเพิ่นเนาะ
8998ก็มี
8998ก็มาแม่นบ่
แม่หมดเลย
8998ก็มาโอ้ย
เพิ่นได้หลายเติบอยู่เพิ่น
ปาดที่ท่อ สร้างคมปาดเพิ่น สร้าง อันเพิ่น อันแม่ข้างบ้านว่าคือยังว่าหมานคักแถวว่าซั่นปาดได้น้ำเพิ่นบ่
บ่ครับ
โอ้ยพอสร้างล่ะ มื้อเช้านี่ไปซื้อเอาตัวเดียวแคนๆนี่93นี่
นั่นมาแกล้งเนาะ
บังโดมักแข้งเรามักเก่าเด้มักเก่าเด้
ผมแบบว่าพักนี่ยังว่าเด็ดนี่
เด็ดปาดที่โท บ่แลนอ้อมเมียนอีกบ่
โอ้ยเฮ้ยเบิดเฮียนเลยเดี๋ยวนี้
ปาดโต
เจ้าของเฮียนได้หลายผมเอาซื้อหลายเลยตัวเดียว
ปาดปาด03ตัวเดียว
03ตัวเดียว ครับผม
เอาบัดมาหมู่บ้านนี่คือยังงั้น
เน้นตัวเดียวเลย กันเน้นให้เลย03นี่บอกเลย
ก็เน้นให้อยู่แต่ว่าไปเอา93บัดนี้ ไปเอา93ที่มื้อเช้านี่
ครับ
น้ำยายเทียน
ผมเป็นตัวเดียวเบิดผม
ป้าแต่ว่าบอกพี่น้องบอกไอ้ให้นัก03แม่นบ่
ให้นัก03
โอ้เสียดายเนาะ
ให้นักตัวกลับบอกไง
บ่ พอสร้างบ่เคยว่าตรงๆเที่ยดอกจักงวดดอกมิแต่ว่าบนล่างไปกลายเป็นบ่
ครับผม
เห็นบ่หลักฐานเก่าคือ 0440นี่
ครับ ครับ
เห็นบ่มาในก็3003เฮากลับนำ
ครับ
แต่ว่าหมู่บ้านนี่ได้ถามพอสร้างบ่
ครับ
ว่า
มาด้วยกันได้
มาด้วยกันได้เห็นบ่พอสร้างว่ามาน้ำมันมาน้ำกันได้เห็นบ่
ครับตัวนี้มาได้แต่ว่าตัวนี้บ่ค่อยมา
มาได้ เลขติดเลขวินน่ะแม่นบ่
ครับ
ถ้า FC ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้แม่นบ่พอสร้างบ่ป้ากันเว้ากันอยู่ที่ว่านนี่
ว้าวครับ
เว้ากันเมื่อวานนี่
ว่านี่นั่งคุยแต่นี่เลยครับ ว้ายถ้า903นี่เอเล่ผม
ปาดขั้น903นี่เด้เลขเอาเลข3ตัวก็ให้7 7 0 730ซั่น
ครับอันนี้มันเป็นเลขคำนวณ
เลขสูตรที่2สูตรว่าง่ายๆคือสูตร3ตัว
ครับ
หลักร้อยผิด
ครับ
แต่ไม่903ก็เครื่องแสนอยู่แล้ว
ปาดตอน903ได้เครื่องแสนเลย
ตัวเลขฝันนั่นนะ ถ้าเลขฝันนี่เอเลขผมนักเลขฝันเนี่ย
ร้อยคูณร้อยสองห้องเนาะ
มัน มาเข้ากัน
150คูณ50 สองห้อง
ครับ เพราะว่าไอ้ ญาติเก่าเขามา
พอสร้างเว้าอยู่คันฝันเกี่ยวแจกับเขากับน้ำนี่เนาะ
ครับถ้าคือแต่เก่านี่ตุ้ม
เนาะ
คืออยู่บ้านบง
วันว่าเลขเขาแล้วมาคุยบ่แม่นเด้
ครับ
มันมีสถิติเก่าอยู่ปีกายนี่ก็เลยแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าคลิปที่ลงไปก็บ่เคยลบเด้
บ่
ที่อยู่ได้เป็น10ปีก็อยู่ได้เด้เพราะว่าคลิปมันบ่เคยลบ
ครับผม
คันพอสร้างฝันเกี่ยวกับเขากับน้ำนี่มันแม่นโลดเนาะ
ครับผม
เขาเลยเขาแม่
เต็มเต็ม
เต็มป้าด เจ้าของบ้านเพิ่นนั่งได้หลายติได้หลายกว่าได้
ได้
หลายกว่าเจ้าของเลขอีก
ครับผมบ่อยซื้อหลายให้ได้ค่าเฮี้ยนขึ้น
เว้าอีหลีนี่บ่เดี๋ยวนี้ได้ค่าเฮียนขึ้นบ่
อีหลี ผมซื้อให้ได้ค่าเฮี้ยนขึ้นเลย
ปาดโอ้ยดี
บอกให้เน้นเน้น
โอ้ดีโอ้ดีโอ้ดีใจน้ำเพิ่นเนาะ
เน้นเลย พี่น้องเพิ่นมาผมบอกว่าบ่เคยแพ้
โอ้ยคนคิงบ่
903ผมบอกให้ซื้อเลย
แต่ว่าสร้อยแต่ว่าสร้างเสียเหลียงเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่สร้อย
เนี่ย
บ่ได้ซื้อ
บ่เพิ่นมักแต่ 3 ตัว
เพิ่นมัก 3 ตัว
ทุกงวด
ทุกงวด
ครับผมก็เลยแต่เฮ็ดแต่3ตัวให้เพิ่น
เนาะหาหลักร้อยมา4งวดอันบ่
ครับ
หาหลักร้อยไหม
ผมว่า หานี่มันจะได้ตกไปยังอยู่อีก
ยังอยู่เนาะหาไหม หาหลักร้อยนี่ยืนตลอดเลย
ครับ
ชลบุรีก็50คูณ50อยู่นี่ก็50คูณ 50
โอ้
บ่ท่านได้คำนวณให้เลย
ว้ายก็เกี่ยวคำนวณเอาสดๆกันร้อนๆนั่งอยู่ถังนี่
โอ้ย ป้าหลายมันเที่ยงเลย
ว้าย จู่โจมเลย
มาใส่คำนวณกันแป๊บเดียว
นี่กระดาษมีอยู่เดี๋ยว
บ่ สอเนี่ย
สอกันมี
สอผม
มักสอแบบใดมีหมดเนาะ
เขียนบ่ เอาสอน โอ้ย
พี่น้องขาเด้อ
ตาข้าวลูก
ขาข้าวหนึ่งเด้อ
บ่เคยแพง
อยากได้ของดีแม่นบ่
ครับผม
อยากได้ของดีต้องใจเย็นๆป้าที่โทษมือเศร้านี่ไปซ้ำ93นี่นะ
บอกกันด้วยว่าเก้าเป็น93
ซ้ำ93สิโอ้ยไปซ้ำ93 อีก
ผมบ่มักเก้าผม
โอ้ บ่มักเก้าที่
ครับ
ว่ามาเก่าค่าซื้อที่นี่นะ
ล่างออกตัวใดครับ
ล่างกับ89แหม เอา
ผมยังไม่เบิ่งกันทะเบียนรถขนาดนี้ก็รถอันขั้นขาว ซื้อของมันออกแล้วผมยังไม่เบิ่งกัน
เอาพี่น้องถาแป๊บหนึ่งเด้อเพิ่นคำนวณอยู่บ่ต้องเบิ่งดอกเพิ่นขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าตัวเลขเพิ่นบ่แพงดอกแต่ว่าสูตรนี่เพิ่นต้องสงวนไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากัน ของหมู่นี้มันธรรมดา เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยเจ้าของบ้านเพิ่นปาดได้เฮียนได้บ้านได้ซ้ำได้เฮียนฟรีติ ปาดเพิ่นคือใจ
ว่ากันแม่นเพิ่นซื้อหลายก็ได้หลายอยู่
เนาะปาดโถ่ โอ้ดีใจนำเพิ่นเนาะ ดีใจนำเพิ่นได้ สถิติเก่านี่ห้อยตากไว้นี่ซะกันเด้อบ้านแล้วค่อยเอาหนี
บ่แล้วผมก็สิเอาทิมไว้นี่แล้ว
สถิติของเก่าเอาไว้นี่ล่ะเอาแขนไว้ FC เพิ่นเบิ่ง FC เขามาใหม่พอได้เพิ่นเบิ่งโอ้ของสร้างคอมเมนต์อีหลีตัวนี้เพิ่นได้ว่าเด้อ
ครับ
สองงวดสามงวดเลยติดออกมา แต่ผมมันโลภมาก
โอ้ โลภมากที่บ่อยากเอาซองตัว มันก็เริ่มเข้าของสร้างคมเพิ่นก็เริ่มเข้ามาตาม16เนาะ
แต่ผมบนไว้นี่หางวด
โอ้บนไว้หางวดเพิ่นบอก
ครับ
อันที่มันติดต่อกันมานี่3มันบ่
สามนะ ครับสาม
3ที่มันติดต่อบนไว้หา
ครับ
โอ้ยเอา
ผมบนไว้ขอหางวดหลัง
แต่ว่าผ่านแล้ว3 เอาเหลือ2แต่ว่า
ครับ ถ้าผิดถือกี่ยังจังว่ากันไหมเด้อแก้ไหมเด้อ
ครับ ครับ
ครับ
แต่ว่าปู่เพิ่นก็สิให้ไปเรื่อยล่ะตลอดปีแล้วเนาะ
ครับ
บ่ได้นั่นเด้ เอาให้ FC เบิ่งนำ บ่ได้ปิดบ่ได้บังเด้นี่
ครับ บ่ถ้าผิดถ้ามันคำนวณเปล่าเนาะ
เพราะ จู่โจม
ผมก็บ่ได้คำนวณไว้
เร็วบ่เป็นหยัง คันเลขคำนวณก็คือเก่ามันล่ะบ่ผิด
บ่ผิดแก้ไหม
บ่ผิดดอก
แก้คลิปไหม
บ่ผิดดอกว่าซั่น
บ่แล้วค่ามันจับหลักผิด
จับบ่ผิดดอกไม่ต้องมัก
ว่ามันตัวนี้ผมบ่พลาด ชั่ว
นั่น ซั่วก็ยังว่าซั่วอยู่ก็เสียดาย เสียดายเสียดายครับ ของลูกสาวมันก็ฟัน30ตัวเดียว
นั่นเห็นบ่
โอ้ย ของมันนั่นเดี๋ยวงวดนี้สิไปเทียบใส่ครับของสุดใจ ของสุดใจเข้า4งวดติดแล้วเด้ โอ้มันได้4งวดแล้วเด้ ของสุดใจเข้า4งวดติดล่ะเดี๋ยวสิมาเทียบเบิ่งใส่ของสร้างเบิ่งบัดนี้
วิ่งกับ0กับ1
ขนาดว่าเลข ติดมากกันแปดเก้าเนี่ยถึงตรง
แต่ว่า สามตัวบ่ได้เด้
เออเอาสองตัวไปก่อนเพราะว่าลอตเตอรี่มาพ่อได้หานะ
ครับผม แต่ว่าสามตัวบ่ทันได้
สามตัวเอาเท้า
เอา อีก
ไปกันคักๆก่อน
มืออื่นนี่ก็ได้แล้วมือแรกผมก็คิดนะ มือแรกผมก็จะทบทวนไหมถ้ามันผิดนะ
มือ
ไอ้เลขติดนะ
อันนี้ก็เขาอันนี้ก็เขาเนี่ย อันนี้ก็เขามันเดี๋ยวไปคำนวณมันก็มันเขาโยนโลบานงวดนี่
อ่า
เอาสูตรต้องไฟกับเขาดิเขา98เขาตัวกลับ8998ตัวหนึ่งมัน เก้านี่ไปทีละงวดงวดขึ้นมาเนาะ เก้าเนี่ย
ผมมาบนมา
เนาะมาบนกับล่างก็ล่างกับบนอยู่นี่เก้าเนี่ย
ว่าแล้วมันกินเก้าเราได้กัน
โอ้
สามงวดแล้วเก้า มาตอนงวดนี้มีเก้าอยู่ในหอยคนละที่
มีเก่าแล้วมัน ไปได้ทีละงวด
ไปเก้าสามเก้าศูนย์ห้า
น่าจะเอาเก่ามาใส่
เดือน 7บ่พ่อ
ที่ตื่น
เดือน 7บ่
แมน16 7นั่นแหละ
ครับ
เขียนทับก็โอเคแล้ว
กินก็เนาะเนาะบัดเนาะ
300
โอ้ใช่
300
พี่น้องเบิ่งกระดาษไปเบิ่งกระดาษก่อนเดี๋ยวไฟเบิ่งอันกระล่างเนาะพอสร้าง
ครับ
ไฟเบิ่งกระล่าง
ล่างลงมือครับ
อย่างว่าอีกวันนี้
เอาอันกับตัวเดียวคือเก่าล่ะ
พวกนายเมื่อ
เพราะว่า
การ
0กับ1เน้นที่1เน้น18 17
เขียน
โอ้
ไปว่าปั๊มปิกนะ
หรือว่าสิ
เน้นติดหนึ่งเป็นบ่พอสร้าง
ครับผม
เน้นติดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอา
ขึ้นมา
วิ่ง0กับ1เน้นที่1
ครับผม
ส่วนเลขติดเลขประกบนี่ก็6 7 8
ครับ
จับคู่ก็คือ 06 07 16 17 08 18
ครับผม
แต่ว่าเน้นติดหนึ่งเนาะ
ครับ
ตัวกันตัวร่างก็จัดมาโหลดหกคู่มันบ่หลายดิ
ครับ
ท่านผู้ใดว่าหกคู่หลายนี่ก็คือเลิกมันบ่
ครับ
ที่หกคู่นี่บ่หลายเด้อ
ผมตัดเด่นแค่สี่ตัวนี่
หืมขวดตรงนี้หั่น
ครับ
เอาสี่ตัวนึงบ่
ครับ ผมเอาแต่สี่ตัวแรกตัวชุดเต็มอีกชุดหลังบ่เอา
อ๋อ
คือ28บ่เอา39 28 38
28 38บ่เอาอันบ่
ครับเป็นตัวร่องผมบ่ค่อยเล่นผมสิเล่นแต่สี่ตัวจริงคือเตือนกับแต่เก่านะ
ตะเกาอันพอสร้างเขียนแต่ซีไข่ซีคูเนาะ
ครับผม
บาทเลยมาขอชุดเต็ม
ครับ
แม่นกับกันไว้ก็ดีละ
ครับ แต่กับมักผมก็เอาเรื่องเดียว คัดเอาแต่ตัวมัก
จอดอยู่สอง
ไอ้ที่บ่มักก็คือเอาตัวสีแดงตัวเน้นๆตัว
17แล้วครับ
แม่นมักตัวใดชอบตัวใดก็หาจับสลากกินแบ่งกันพี่น้อง
ว่านี่ 17ผมเน้นเลย
งวดนี้
ครับผม
ล่างว่า
อืม
เดี๋ยวนี้สนิมเลยตัวเก่ามัน
สองคู่นี่
ครับ
17กับ16
พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอด้วยครับเด้อ คันมันบ่ชัดเดี๋ยวก็สิมาให้เพิ่นเขียนใส่กระลังให้ใหม่
ครับ
คือยังของเก่าเนี่ยเนาะพอสร้างเนาะ
ครับใส่ร่างไว้ใหม่วันนี้เบิดปี
อันนี้ก็ชัด ครับ
เบิดเดือน
เมื่อเดือนจนเฮี้ยนแล้วจนบ้านแล้ว
ครับผม
โอ้ย
มีทุกงวด
ครับว่าแต่ว่าเจ้าของบ้านเพิ่นเนาะว่าได้หลายนี่
ครับผม
ความคิดถอดรออะไร
บาทบ่เบียเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องมักตัวใดชอบอยู่ได้หาจับสลากกินแบ่งกันเนาะลอตเตอรี่มากหาซื้อลอตเตอรี่กัน
ครับ
เอาขอบคุณพอสร้างหลายๆครับผม มันมาในแห้งปังๆกันขอให้เดินขอให้เข้าขอให้แตกต้องงวด ไปเรื่อยๆเนาะพอสร้างเนาะ
ต่ออยู่แล้วครับผม
เอออย่าว่าซีงวดหางวดเถอะเว้ยเอาไปเรื่อยๆจนครบปีพุ่น
แต่ผมบาไปหางวดหลัง
บาหางวด
ครับผม
เอาขอให้เขาให้แตกอีกเด้อบนล่างเด้อบาทนี้เด้อ <laughs> ทั้งศูนย์ ทั้งหนึ่งติดหนึ่งนี่เนาะแต่ว่ามักงวด โอ้ยไปซ้ำ93น่าเสียดายครับ
<laughs>
03บอก
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆพอสร้างขอบคุณหลายครับผม
ครับผม
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม